อันนี้คือภาพแสดงของเซลล์กาลวานิกนะคะ ก็คือ เดี๋ยวครูให้ดูภาพแล้วจะอธิบายให้ฟัง นะคะ ครึ่งเซลล์ก็คือหมายถึงเนี่ยค่ะสารละลายเนี่ยบีกเกอร์เนี่ยบีกเกอร์1บีกเกอร์แทนครึ่งเซลล์ โดยมีสารละลายบรรจุอยู่ในบีกเกอร์นะคะแล้วก็มีแท่ง นะคะมีแท่งโลหะจุ่มลงไปในสารละลายที่มีไอออนชนิดเดียวกันอยู่เราเรียกว่าครึ่งเซลล์ นะคะ อันนี้ก็ครึ่งเซลล์เหมือนกัน ซึ่งครึ่งเซลล์ของกาลวานิกนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยครึ่งเซลล์ที่เป็นปฏิกิริยาออกซิเดชัน กับครึ่งเซลล์ที่ประกอบด้วยปฏิกิริยารีดักชัน โดยออกซิเดชันก็คือปฏิกิริยาที่มีการให้หรือรับคะ ให้อิเล็กตรอน เมื่อทีนี้เนี่ยเมื่อกี้บอกว่าสองครึ่งเซลล์นี้ ต้องเอามารวมกันให้ครบวงจร จากภาพนี้นักเรียนสังเกตเห็นอะไรคะ ที่ครูชี้ให้ดูนี้ ตัวนี้แหละค่ะที่เราเรียกว่าสะพานไอออนนะคะก็คือจะมีตัวเชื่อมระหว่างสารละลายทั้งสองนี้จุ่มเข้าด้วยกันทีนี้พอมันจุ่มเข้าด้วยกันแล้วเนี่ยมันจะมีการถ่ายโอนอิเล็กตรอนในสะพานไอออนนี้นะคะทำให้ปฏิกิริยานี้ครบวงจรแล้วนักเรียนจะเห็นได้ว่าทางนี้เนี่ยก็จะเกิดการให้อิเล็กตรอนเห็นไหมคะอันนี้ลูกศรใหญ่มากเลยนี้ ให้อิเล็กตรอน ซึ่งตรงนี้นักเรียนเห็นตัวหนังสือไหมตรงนี้เรียกว่าอะไรคะ แอโนด ซึ่งตรงนี้เนี่ยเมื่อกี้ที่พรชัยบอกว่าที่ครูถามว่า กาลวานิกนี้มีขั้วไฟฟ้าไหมมีค่ะ ขั้วไฟฟ้าก็คือตัวที่ทำหน้าที่เป็นแท่งโลหะเนี่ยค่ะที่จุ่มลงไป โดย ขั้วของ ปฏิกิริยาออกซิเดชันเราจะเรียกว่าขั้วแอโนดเห็นไหมคะ แอโนดแทนขั้วลบค่ะ ส่วนแคโทดก็จะแทนขั้วบวกในปฏิกิริยารีดักชัน ตรงนี้ พอจะนึกภาพตามไปเห็นภาพแล้วนะคะพอจะ เข้าใจเริ่มขึ้นนะคะทีนี้ดูคำว่าครึ่งเซลล์ ครึ่งเซลล์เราจะอธิบายความหมายของคำว่าครึ่งเซลล์ได้อย่างไรคะ จากภาพเนี่ยลองอธิบายคำว่าครึ่งเซลล์ให้ครูดูหน่อยสิคะใครดี ใครดี คะพรชัยเลือกเพื่อนมาหนึ่งคนใครดีคะ คะ เลขที่6ใครคะเลขที่6ครึ่งเซลล์คืออะไร จากภาพ ครึ่งเซลล์คืออะไรคะ เปิดไมค์ยังคะ เปิดแล้ว
ครึ่งเซลล์คือระบบที่มีสารจุ่ม อยู่ในไอออนของสารนั้น ถ้าสารที่จุ่มเป็นโลหะ
อะไรจุ่มคะ มีอะไรจุ่มอยู่นะ
Zn
ครึ่งเซลล์ก็คือ
ไอ
ระบบที่มี
ที่มีสารจุ่มอยู่ในไอออน
อะไรคะ มีอะไรจุ่มอยู่เมื่อกี้จากภาพ
โลหะค่ะ
มีโลหะจุ่มอยู่ ในสารละลาย
ในสารละลาย
ที่มี
ที่มี ไอ
อะไรคะ
ที่มีไอออนค่ะ
ที่มีไอออนของ
ของ
อะไรคะ
ของสาร
เพื่อนลุ้นหน้าดูเลยของอะไร
ของสารละลายไอออนค่ะ
ไอออนที่มี สารละลายนั้นมีไอออนของโลหะชนิดที่ จุ่มลงไปในสารละลายนั้นปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเราไปดูความหมายนะคะ ครูอยากจะให้พวกเราจับประเด็นให้ได้เพื่อก่อนที่เราจะจดลงไปเพราะว่าบางทีเขียนตามครูไปแล้วนักเรียนก็ลืมแต่ถ้าเกิดครูสะกิดย้ำจะได้จำได้มากขึ้น ครึ่งเซลล์ภาษาอังกฤษเรียกว่า half cell มันก็คือระบบ นะคะที่จุ่มอยู่ในไอออนของสารนั้นหรือพูดง่ายๆก็คือ สารที่จุ่มอยู่ก็คือโลหะนั่นเองหรือถ้านักเรียนเขียนไม่ถูกนักเรียนก็นึกภาพตามก็คือระบบที่มีโลหะจุ่มอยู่ในสารละลาย ไอออนของโลหะชนิดนั้น เราเรียกว่าครึ่งเซลล์ ถ้าเราจุ่ม ถ้าสารที่จุ่มอยู่เป็นโลหะนะคะ ก็เนี่ยตรงเนี้ยประโยคอันเนี้ยหมายความว่าอาจจะไม่ใช่โลหะก็ได้ใช่ไหม ใช่ค่ะ จากภาพเนี่ยเราเห็นว่าเราใช้แท่งโลหะเนี่ยจุ่มลงไปใน สารละลายที่มีไอออนชนิดนั้นอยู่ยกตัวอย่างเช่น สังกะสีนะคะ Zn จุ่มลงใน สารละลายที่มี Zn2 ไอออนอยู่ ซึ่งตัวที่ทำหน้าที่เป็นแท่งโลหะที่จุ่มลงไปเนี่ยแหละค่ะมันจะทำหน้าที่เป็นขั้วไฟฟ้า เพราะฉะนั้นมันจะมีครึ่งเซลล์ นะคะครึ่งเซลล์ที่มีขั้วไฟฟ้าที่เป็นตัวให้กับครึ่งเซลล์ที่ เป็นตัวรับ นะคะ ทีนี้ลองไปดูหน้าตาแล้วจะเข้าใจมากขึ้น ครึ่งเซลล์เนี่ยจะมีชื่อเรียกต่างกัน นะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าครึ่งเซลล์นั้นเป็น สารอะไรเป็นโลหะอะไรนะคะ แล้วมันจะมีหลักการเขียนครึ่งเซลล์ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ค่อนข้างมีรายละเอียดย่อยมากมากนะคะ อย่างอันนี้เราเรียกว่าครึ่งเซลล์ของสังกะสีเห็นไหมคะสัญลักษณ์ของการเขียนครึ่งเซลล์เราจะใช้สัญลักษณ์แบบนี้ค่ะ เห็นไหมมีอะไรประกอบกับอะไรคะ อย่างอันนี้จากภาพเราเห็นว่ามีแท่งโลหะอะไรคะ แท่งโลหะสังกะสี จุ่มอยู่ใน สารละลายที่มี สังกะสีชูไอออนอยู่ จากครึ่งเซลล์นี้เราจึงได้ชื่อครึ่งเซลล์นี้ว่า Zn วงเล็บ S เห็นไหมคะแล้วก็มีเครื่องหมาย ทับ ภาษาอังกฤษเรียก slash ใช่ไหม ทับแล้วก็ตามด้วย Zn 2บวก พอมาทางภาพขวามือนักเรียนจะเห็นได้ว่าครึ่งเซลล์นี้คือครึ่งเซลล์ที่มีแท่ง โลหะของ Cu คืออะไรคะ copper หรือทองแดงจุ่มอยู่ใน ไอออนในสารละลายที่มีไอออน copper 2บวกหรือทองแดงนะคะ2บวกอยู่พอเวลาเราเขียนเป็นครึ่งเซลล์เห็นไหมคะ ก็จะ เขียนโดยใช้ Cu ก็คือใช้แท่งโลหะเขียนขึ้นก่อนแล้วก็วงเล็บสถานภาพวงเล็บเป็น S แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายคั่นหรือเครื่องหมายทับเนี่ยนะคะแล้วก็ตามด้วย สารละลายที่เป็นไอออน นะคะสารละลายที่เป็นไอออนก็คือ Cu 2บวกแล้วก็วงเล็บ AQ นะคะ A กัวนะคะAQ ก็คือสารละลายนั่นเองนี่ก็คือหน้าตาของครึ่งเซลล์ ทีนี้นะคะอยากให้นักเรียนไปรู้จักเซลล์อีกชื่อหนึ่ง ซึ่งเป็นเซลล์ประเภทเดียวกันกับเซลล์กัลวานิกนะคะ เซลล์ตัวนี้มีชื่อว่าเซลล์ดาเนียลนะคะเซลล์ดาเนียลก็คือเซลล์กัลวานิกที่ประกอบด้วยครึ่งเซลล์ของสังกะสีต่อกับครึ่งเซลล์ของ ทองแดง นะคะ เพราะฉะนั้นจำไว้บ้างนะเซลล์ดาเนียลก็คือครึ่งเซลล์ของสังกะสีต่อกับครึ่งเซลล์ของทองแดง เดี๋ยววันนี้เราจะได้ทำเซลล์ดาเนียลกันนะคะว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวลองไปดูภาพนะคะ ฮะ จดไม่ทันเลย เสร็จยังคะ เสร็จยังคะ เสร็จแล้ว นี่ก็คือหน้าตาของเซลล์ดาเนียลนะคะก็คือประกอบด้วยครึ่งเซลล์ของสังกะสี นะคะจุ่มโดยมีสะพานไอออนเชื่อมนะคะกับครึ่งเซลล์ของทองแดง ถ้าเรานำครึ่งเซลล์สังกะสีกับครึ่งเซลล์ของทองแดงมาต่อเชื่อมกันให้ครบวงจรดังภาพนี้ นักเรียนคิดว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ เกิดอย่างไรคะ คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น เกิดการถ่ายโอนอิเล็กตรอนนะคะจากภาพนักเรียนว่าอะไรตัวไหนเป็นตัวให้ตัวไหนเป็นตัวรับคะเนี่ย จะเห็นได้ว่าอิเล็กตรอนตามที่ลูกศรชี้ก็คือไปจากซ้ายไปทางขวาแสดงว่า ขั้วของสังกะสีนี่น่าจะเป็นตัว ให้แล้วตัวไหนเป็นตัวรับคะ ขั้วของทองแดงน่าจะเป็นตัวรับทีนี้เพื่อให้เห็นภาพแล้วก็ได้ ความชัดเจนนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำการทดลองเนี้ยดูว่าจริงหรือไม่ นะคะ